เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะวันนี้เราไม่ได้อยู่ในเกมนะฮะแต่เราจะมาอัปเดตข่าวสารของวงการ RO ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Gravity นะครับผมได้ผลักดัน Ragnarok เนี่ยเข้าสู่วงการ NFT เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะฟังต่อไปเนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะครับว่า อะไรคือ NFT เนี่ยแนะนำว่าให้ไป search ดูก่อนครับเพราะว่ามีหลายๆช่องใน YouTube เนี่ยอธิบายเกี่ยวกับ NFT ไว้ดีมากๆเลยนะครับผมอ่ะถ้าพูดกันแบบภาษาเพื่อนก็คือไอ้เกม NFT อ่ะที่มันเล่นแล้วได้เงินนะครับเป็นเกมแบบ play to earn นั่นเองครับคือเล่นเพื่อได้เงินมาอะไรประมาณนั้นเองนะฮะซึ่ง Gravity เนี่ยเขาก็ออกมาประกาศครับว่าในครึ่งปีแรกของปี 2022 เนี่ยฮะ จะมีการเปิดตัวนะครับเกม The Labyrinth of Ragnarok นะครับแล้วก็ Ragnarok Polling Merge นะครับ2เกมด้วยกันนะครับที่จะเป็นเกมใน NFT ของ RO นะครับซึ่งก็จะมีเหรียญเนี่ยที่ชื่อว่า On Buff นะฮะเป็นเหรียญ On Buff เนาะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เข้าไปให้เราได้ซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรกันได้นั่นเองนะครับผมแล้วข้างล่างก็นี่เนาะก็จะเปิดภายในครึ่งปีแรกของปี 2022 นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะ ทางเกมแรกนะฮะ The Labyrinth of Ragnarok เนี่ยเปิดลงทะเบียนแล้วครับผมนี่เลยนะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วตรงนี้นะครับผมนี่ Play to earn แล้วก็ free to play ด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถใส่อีเมล แล้วก็ลงทะเบียนได้นะครับผมนะ แล้วก็จะมีบอกครับผมว่าเฮ้ยลงทะเบียนถึงเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่จะได้ของอะไรบ้างนะครับผมมีเหรียญ on buff แจกด้วยนะ ถ้าลงทะเบียนถึง 300,000เนี่ยได้ 10 เหรียญนะครับผมแล้วก็นี่ฮะก็จะมีระบบให้เราใส่เมลใส่อะไรตรงนี้ต่างๆนะครับนี่มีบอกหมดเลยนะครับ Play to earn free to play NFT game นะครับ มีอาชีพบอกนะเหมือนกับ Ragnarok เวอร์ชันอื่นเลยนะฮะเนี่ยสามารถดูได้เลยนะฮะตัวผู้หญิงตัวผู้ชายนะฮะมีหมดนะฮะนี่ นะฟีเจอร์ต่างๆในเกมก็มีให้ดูนะครับนี่สามารถที่จะสำรวจได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆต้องลองไปเล่นกันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ผมส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นภาพในเกมเนาะก็ดูแล้วเป็นเกมแบบแนวตั้ง ก็น่าสนใจดีนะครับผมประมาณนี้ครับผมอันนี้คือลิงก์ลงทะเบียนนะครับซึ่งก็มาแล้วเนี่ยเพิ่งมาเดือนมีนาคมเนี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์ลงทะเบียนไว้ข้างล่างนี้ครับเพื่อนๆก็ลองไปลงทะเบียนกันดูได้นะครับผมแล้วส่วนของ Ragnarok Folding Merge เนี่ยจะออกมาตอนไหนแล้วเป็นรูปแบบไหนเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งละกันนะฮะโอเคฮะถือว่าคลิปนี้เนี่ยเรามาอัปเดตข่าวสารวงการ RO กันนิดนึงละกันนะถ้าเกิดใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะส่วนใครที่เพิ่งมาดูใหม่นะก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ